눈을 감아봐 선명하게 번져 my youth. 나를 데려가 기억 한켠 너에게로. 그 눈부신 한때 그날의 우리 뜨거웠던 날 밤하늘의 수놓은 꿈. 너와 나의 빛나는 youth. 넌 지금 뭐해 어떻게 지내? 가끔은 너도 내 생각해.
한여름 태양 같았던 우리 그 반짝임에 잠시 기대.
다친 마음도 낫게 해. 생각만으로도 두근대. 기억나 you and me 서투르고 찬란했지.
아름다워서 우리 나눴던 순간들 밤하늘 가득 밝게 비춰. 그때 너와 나 별빛 위에 그렸던 꿈 아름다워 다 함께 울고 웃던 기억. Oh yeah yeah. 그 눈부신 한때 그날의 우리 뜨거웠던 날 잊지 못할 거야 전부. 기억해줘 우리의 youth.
처음 느끼는 감정에 빠져 다른 건 보이지 않았지.
그 마음만큼 쓰렸던 so long 아팠던 만큼 추억이 돼.
지나간 시간 속에 돌아갈 수 없기에 그렇기에
그래
더욱더 소중한가 봐.
너는 나의 봄이고 여름 축제는 끝났어도 내겐 남아있어 그날에 봤던 불꽃처럼.
그때 너와 나 별빛 위에 그렸던 꿈 아름다워 다 함께 울고 웃던 기억. 그 눈부신 한때 그날의 우리 I know I know yeah. 뜨거웠던 날 잊지 못할 거야 전부. 기억해줘 우리의 youth. 우리 다음 만났을 때 웃으면서 인사하기로 해. 나의 전부였던
늘 함께한 우리 둘 그 기억 하나면 된다.
สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 กล่อง แล้วก็มีแกะก่อนไป ก่อนหน้านี้ไป วันสองวันประมาณ3พัสดุนะมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ น่าจะเป็น giveaway วันเกิดเจโน่ โอ้น่ารักมาก giveaway วันเกิดเจโน่ก็จะทยอยทยอยมาใช่ไหม ไม่ออก น้องเอา ทุกคนดู MV กันหรือยังโหนี่ปั่นแบบ ปั่นทุกนาทีทุกวินาทีทำงานไปปั่นไปจน พี่ๆในออฟฟิศก็คือร้องได้แล้วนะ Hot Sauce <laughs> อันนี้ photo ID โอ้ยอุ้ย so cute มาก น่ารัก อันนี้เป็น ID profile น่ารักอันนี้เป็นโปสการ์ด ตึ๊ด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 นั่นแหละขออัญเชิญแฟ้มใส่โปสการ์ด <laughs> อันนี้ก็คือที่เป็น giveaway ที่แกะมาเอามาใส่ แฟ้มก็ซื้อใน Shopee นี่แหละ ไม่ได้แพงอะไร เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแฟ้มการ์ด cinnamon roll มาแล้วเดี๋ยวจะมาใส่การ์ดในแฟ้มให้ดู น่ารัก โอเค ต่อไป เป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้สั่งเยอะแต่ ไม่ได้สั่งถี่แต่สั่งเยอะ โหอันนี้แหละ ที่รอคอยรอยคอ อันนี้ขอบคุณที่มารับน้องไปดูแลถ้าได้น้องแล้วฝากรีวิวโอเคไปรีวิวให้ในทวิตเตอร์นะคะ อันนี้เป็น โปสการ์ดแถม น้องไม่รอยพับมาหน่อยนึง อันนี้แหละที่รอคอยแต่ละใบ อ่ะ แกะออกไหม อ๋อเขาไม่ได้ใส่มาในนี้ คือคนนี้เป็น main เขาเรียกอะไรเป็น main แจมินเจโน่ใช่ไหมเขาเก็บทั้งสอง mem แล้วทีนี้เหมือนเขาแบบเริ่มเก็บเจโน่ไม่ไหวแล้วจะเลือกเก็บแค่ mem เดียวก็เลยเลือก mem เป็นแจมิน บังเอิญไปเจอโพสที่เขาแบบขายพอดีตอนแรกเขาขาย yearbook ใช่ป่าวะ สักใบหนึ่งอะ ในสองใบนี้ แค่ใบเดียว แล้วเขาก็โพสประมาณว่าเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอเราได้ใบ จำไม่ได้ว่าใบไหนทันใบหนึ่งอะแล้วก็เลยถามเขาว่าจะมีปล่อยอีกไหมอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าจะปล่อยใบไหนบ้างเขาก็บอกว่าจะปล่อยใบไหนมาบ้างก็เลยเอามาหมดเลยที่ตัวเองยังไม่มีก็เลยได้มาเป็น3ใบนี้ โอ้ย แล้วราคาก็คือน่ารักอะ สำหรับเรานะแต่ก็โอเคก็ราคาสูงอยู่แหละแต่แบบเรารับได้แล้วแบบส่งทีเดียวได้มาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเค บุ๊กดีมาก yearbook แจมินเจโน่อะหายากมากเลยที่แบบถ้าเป็นราคาดีๆนะที่แบบราคาน่ารักนะ หายากมาก ได้มาก็ดีใจ เจโน่ตายิ้มเจยิ้มของ boom น่ารักมาก นี่เมื่อคืนเกือบ F ซ้ำแล้วเนี่ยลืมไปว่าซื้อใบนี้มา ไม่รู้ว่าได้สิทธิ์หรือเปล่าไปตาม F หลายร้านเลยที่เมื่อคืนเขาแบบ ขายกันอะ เดี๋ยวต้องไปดูถ้าสมมติซ้ำก็ต้องปล่อยสิทธิ์ต่อ โอ้ดีมากไม่มีตำหนิด้วย เลิศ นี่แหละที่แบบ โคตรหายากสำหรับเราเพราะเรามาตามทีหลัง แล้วแพงมากที่สุดแต่แบบได้ใบนี้มาในราคาที่เขาลดให้แล้วแบบไม่เคยแกะเลยด้วย ที่หายากกว่าคือแจมินคือแบบ ทำไมมันแพงจังวะแล้วก็หายากจังวะอะไรเงี้ย ได้มาแล้วดีใจจังเลยหล่อมากเซตโกเป็นเซตที่ชอบที่สุดแล้วเป็นเพลงที่ชอบมาก ผมน้องใส่คอนแทคคือแบบหล่อกับทุกคนทุกเมมเลย ต่อไป ได้ yearbook มานี่คือแบบโคตรดีใจมันหายากจริง นี่เป็นอะไร ว้าว เดี๋ยวนะเราไม่ ได้ซื้อซ้ำมาใช่ไหม <laughs> เราไม่ได้ซื้อซ้ำใช่ไหมโอเคนึกว่าซื้อซ้ำตกใจหมดเลย พอดองพัสดุเราก็จะจำไม่ได้ว่าเราซื้อมาหรือยังนะ โอ้ย ดีมาก ได้มาในราคาที่น่ารักอีกแล้วเพราะว่าน้องมีตำหนินะทุกคนเห็นตำหนิไหมนี่นี่นี่ เป็นเหมือนรอยทับใส่กล่องแล้วเป็นรอยทับอะ แต่แบบถ้าไม่สังเกตก็มองไม่เห็นอะ ราคาน่ารักมากเลยเอาเลย ถ้าไม่ส่องไฟก็จะไม่เห็นเอ๊ะ ดี ต่อไปเป็นกล่อง อาทิตย์หน้าเริ่มมีของมาให้แกะเยอะแหละอัลบั้มก็จะมาแฟ้มก็จะมาเคสที่จะใส่ การ์ด scenario ไม่ใช่ scenario ซาริโอก็จะมา แกะยังไงดีไม่ให้มัน เพิ่งเคยเห็น bubble สีแดงน่ารักเชียว โอ้ทุกคน รักษาสุขภาพกันด้วยนะ <laughs> นี่แบบแพ้ฝุ่น อะไรก็ไม่รู้ 1 2 3เขาเรียกว่าอะไรนะสติกเกอร์เหรอ นี่คือสติกเกอร์หรือเป็นเคสนะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูรูป อีกที ได้มาเป็นคู่เลยคือแบบ F ทันดีใจมาก F ทัน คือแบบ มาเก็บทีหลังก็จะแย่งชิงกับคนอื่นเขาหน่อย น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ ไม่น่าจะใช่ตินเคสตินเคสนี่ก็ตามหาอยู่กัน ถ้าเขาไม่ขายคู่นี่คือ ก็ไม่ซื้อที่เกียจตามหาแบบหลายรอบ ดีมาก มาใส่แฟ้มคู่กันก็คือดี สวยงามตามท้องเรื่อง มากล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันนี้จะถ่ายเลยแล้วก็ตัดลงเลย อาทิตย์ที่แล้วลืมเอาพัสดุ3อันกลับบ้านก็เลยไม่ได้แกะให้ทุกคนดู ความจริงจะลงคลิปตั้งแต่วันพุธแล้ว ทำไมไม่ได้ลงสักที ลืมไว้ที่ออฟฟิศ อะไรนะ มีสั่งบั้ม G w e l เอย photobook เอยกดเองด้วยพีร้านด้วย โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ฆ่าฉันเถอะ AC นี่เป็นอะไรที่หายากมาก มากถึงมากที่สุดแบบที่ไม่มีตำหนิ ราคาน่ารัก ราคาที่เราโอเค อันนี้คือถูกกว่าที่เราคิด คือเลยรีบ F เลย พอเขาบอกไม่มีตำหนิก็เอาเลย แบบ ใบนี้คืออยากได้ที่สุดของที่สุดแล้วอะคือเจโน่หล่อมาก หล่อมากแล้วแบบความโฮโลแกรมเอยอะไรเอย เช็ดก่อนเช็ดฝุ่น ทุกคนดูดิ คือแบบ ความสีลุ้งโฮโลแกรมนี้ แล้วก็รูปหน้าตรงนี้ โอ้โห สมแล้วก็ที่ถ่ายทวิต ถ่ายแล้วถ่ายอีก ถ่ายแล้วถ่ายอีก <laughs> แบบ กลิบอะ ดีมากอะ ไม่มีตำหนิ แล้วก็ราคาที่เราโอเค คือแบบสุขอะสุขกันเถอะเรา แต่ที่หายากยิ่งกว่าที่เคยที่พูดไปตอนต้นคลิปก็คือแจมินอะ ทำไมมันแพงจังวะ แล้วก็หายากจังวะ ไม่มีคนปล่อยอะคือถ้าเจอแบบปล่อยทีก็คือแบบ500อะไรเงี้ย แพงอะสำหรับเราคือแบบไม่ไหวว่ะ แบบเออ แต่ได้เจโน่มาแล้วก็อุ่นใจ เนาะ ดีอะ ดีอะ ชอบมากค่ะทุกคน เดี๋ยวของแจมินก็คือจะแบบถ่ายไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเจอแบบ ที่ถูกใจราคาที่โอเคก็จะเอานะ เพราะว่า AC นี่คือแบบมีตำหนิไม่ได้เลยเด้อ ถ้ามีแล้วก็แบบมันไม่สวยเลยอะ อย่างการ์ดแบบการ์ดบ้านปกติ ถ้ามีรอยนิดๆหน่อยๆมันแบบไม่ส่องไฟมันก็จะแบบไม่เห็นใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบ คือเคยเห็นของคนอื่นที่มันจะมีแบบรอยลอกนิดนึงก็คือแบบมันจะไม่สวยเลย โอ้ดีใจมากเลยที่ได้ใบนี้มาทุกคน สุดๆแล้ว ใบนี้คือแบบโคตรอยากได้ กับอีกใบหนึ่งคือใบสีเหลือง แต่ใบนั้นยังไม่ค่อยเท่า AC AC คือที่สุดแล้วที่แบบอยากได้ เดี๋ยวรอแฟ้มมาก็จะ ใส่ ตอนนี้ก็คือเก็บตามยถากรรมมาก เก็บลงในแฟ้มสีขาวที่ได้มาตอนนั้นแหละ ไม่รู้จะแบบ ใส่อะไร เดี๋ยวน้อง ชินนามอนมาเดี๋ยวจะย้าย ดูดิความโฮโลแกรมอะเราว่าเราต้องชอบโฮโลแกรมมากๆแน่เลย อันนี้เป็นใบที่ แกะไป เดี๋ยวคลิปก็จะต่อจากอันนี้แหละ นี่ตามหาคู่อยู่ แพงเหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นคนปล่อยด้วยโฮโลแกรม หมดแล้ว รูปนี้หล่อมาก อ้าวเปิดไม่ออก ทุกคนดู MV แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ นี่ฟังจนแบบ ฉันจะเต้นได้แล้วจ้า งามมาก ไปแล้วเจโน่ เป็นสวยๆหน่อย บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ